สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
และหนิงกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับในช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับกับเรื่องราวข่าวสารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราสองคนก็นำเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับมาบอกกล่าวกันนะครับ เช่นเคยนะครับ แล้วก็ยังไงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในช่องทางนี้นะครับ CRRU On Air Live นะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วต้องทำยังไงนะครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะ
นี
เพื่อ่ที่จะได้รับทราบข่าวสารโดยทั่วกันค่ะ
นะฮะ ครับผม
หรือว่า รายงานสถานการณ์นะคะ
อืม
สภาพอากาศนะคะในแต่ละพื้นที่นะคะ
อืม ครับ
แจ้งเข้ามากันได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมวันนี้ตื่นเช้ามาก็รู้สึกอากาศค่อนข้างที่จะเอ่อเริ่มขมุกขมัวยังไงไม่รู้พี่หนิงคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าวันสองวันนี้ไม่แน่ว่าฝนจะมาหรือเปล่า
ฝนจะตกหรือเปล่านะคะอืม
นะฮะ ก็ต้องรอรุ้นกัน
ใช่ค่ะนะคะแต่ว่าในเรื่องของสถานการณ์ค่าฝุ่น
นะครับ
พี เอ็มนะคะ
ครับ
ก็ยังคงหนาแน่นอยู่นะคะ รู้สึกว่ามองไปทางไหนนี่ไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่นะคะอืมนะ
อืม อืม นะฮะยังไงช่วงนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับสภาพอากาศโดยเฉพาะเรื่องของการอ่าเผานะครับ
ค่ะ เผา ค่ะ
ใครที่พบเห็นนะครับหรือว่ามีเบาะแสนะครับในการที่จะแจ้งนะครับหน่วยงานก็อย่าลืมนะครับแจ้งนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ต้องช่วยกันนะครับในเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่
ใช่
มันค่อนข้างที่จะขมุกขมัวก็ดีนะครับแล้วก็อากาศนะครับเป็นแบบนี้เนี่ยทำส่งผลต่อเรื่องของระบบหายใจ
ค่ะ
บางคนนะครับตื่นเช้ามาก็เป็นไงครับเป็นหวัด
อืม
ไอจามบางคนนี่เป็นผื่นผื่นคันเลยอืม
ไอจาม ภูมิแพ้ค่ะ นะคะ แต่ว่าในเรื่องของสถานการณ์หมอกควันเราก็ยังไม่ละทิ้งตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราก็ยังคงช่วยกันนะคะรณรงค์ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะคะก็อยากให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ
อืม ครับผม
แล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ จากเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ ในส่วนของโควิด
ครับผม
สิบเก้า เองก็อย่าละทิ้งในส่วนของแมสนะคะเจลล้างมือหรือว่าล้างมือบ่อยๆนะคะ
นี่ ใส่แมส ล้างมือ
แล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
social distancing ด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมครับเริ่มต้นข่าววันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมการกุศลนะครับที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมเฉลิมฉลองครบรอบของมหาวิทยาลัยด้วยกันนะครับกับการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่หนึ่งนะครับคนของพระราชาข้าของแผ่นดินนะครับโดยทางมหาวิทยาลัยนะครับร่วมกับสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับและชมรมกอล์ฟมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะฮะมีการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่หนึ่ง CRRU Golf สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคนของพระราชาข้าของแผ่นดินเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบแปด ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ด้วยนะครับซึ่งท่านอาจารย์ดรณัฐพลสันธินะครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับเปิดเผยว่า ทางมหาวิทยาลัยนะครับจะมีการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่หนึ่งนะครับ CRRU Golf สองพันยี่สิบเอ็ด คนของพระราชาข้าของแผ่นดินนะครับชิงถ้วยเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายโดยความร่วมมือครั้งนี้นะครับเราก็ได้ร่วมมือกับสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยนะครับและชมรมกอล์ฟมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับซึ่งจะมีการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่สนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับเชียงรายนะครับซึ่งเราจะเริ่มนะครับในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปด้วยนะครับ
ค่ะกิจกรรมการแข่งขันนี้ค่ะก็เนื่องด้วยโอกาสในโอกาสครบรอบ สี่สิบแปด ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนกอล์ฟของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยค่ะและส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายร่วมกับเครือข่ายภายนอกนะคะซึ่งก็มีรายละเอียดคุณสมบัติของผู้ที่จะแข่งขันนะคะดังนี้ค่ะข้อแรกค่ะนักกอล์ฟนะคะต้องเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปค่ะไม่เป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติและนักกีฬาทีมชาตินะคะแล้วก็ข้อที่สองค่ะการเปลี่ยนตัวผู้เล่นจะต้องแจ้งให้กรรมการทราบล่วงหน้าก่อนการแข่งขันนะคะ ทั้งนี้เองค่ะก็มีรางวัลการแข่งขันแบ่งเป็นสองประเภทค่ะประเภททีมนะคะก็ได้แก่รางวัลชนะเลิศประเภททีมชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะรางวัลรองชนะเลิศประเภททีมนะคะก็จะมีอยู่ประเภททีมนี้มีสองรางวัลนะคะส่วนประเภทบุคคลค่ะก็จะได้แก่รางวัลชนะเลิศนะคะ Overall Locals นะคะรางวัลชนะเลิศ Overall Rones นะคะแล้วก็ ไฟ เอ รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศ ไฟ บี รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศ ไฟ ซี รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศนะคะแล้วก็ ไฟ Lady ก็มีมอบให้นะคะและที่สำคัญค่ะยังมีในส่วนของรางวัลบูบี้นะคะอันนี้จะเป็นรางวัลในส่วนของผู้แข่งขันกอล์ฟด้วยนะคะแล้วก็มีรางวัลพิเศษอีกนะคะโอ้นะคะ
อืม ครับ
Hole in one ค่ะหลุมที่กำหนดด้วยนะคะซึ่ง รางวัลก็จะมีการจับฉลากนะคะสำหรับผู้ที่ลงแข่งขันนะคะทุกๆท่านก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลด้วยอีกมากมายเลยนะคะโดยกำหนดการแข่งขันค่ะ ในช่วงของเวลา สิบนาฬิกานั้นนะคะจะเป็นการลงทะเบียนและรับของที่ระลึกนะคะจากนั้นค่ะจะมีการเริ่มการแข่งขันในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ ทั้งนี้เองค่ะผู้ที่สนใจหรือผู้ที่ต้องการจะสมัครนะคะเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟในครั้งนี้ค่ะก็สมัครได้เลยนะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะสามารถคลิกลิงก์นะคะได้ที่ เข้าไปดูที่เพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ก็เข้าไปสมัครออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันแก้วกล้าค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง ห้า เก้า ค่ะ แล้วก็หรือติดต่อมาที่คุณมงคลประทุมจำปาก็ได้นะคะ เกี่ยวกับการรับสมัครนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าดูรายละเอียดการแข่งขันได้นะคะ ที่เพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ
ครับผมอันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมา ร่วมนะครับงานกุศลกันกับการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบแปด ปีของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับกับการแข่งขัน
ค่ะ
กอล์ฟการกุศลคนของพระราชาข้าวของแผ่นดินนะครับอย่าลืมนะครับเราจะมีการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับที่สนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับแล้วก็ย้ำนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ติดต่อไปได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด กันด้วยนะครับผม อีกหนึ่งข่าวนะครับที่จะมีขึ้นนะครับในวันที่
ค่ะ
สิบสี่ มีนาคมนี้เป็นการวิ่งใช่ไหมพี่หนิง
ใช่ค่ะกิจกรรมวิ่งครบรอบ
นะฮะ
สี่สิบแปด ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเช่นกันค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นการวิ่งครบรอบนะครับ
นะคะ
สี่สิบแปด
ค่ะ
ปีของมหาลัยนะครับอันนี้ก็ เชิญชวนนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษานะครับบุคลากรคณาจารย์แล้วก็ศิษย์เก่าใช่ไหมครับทุกท่านเลย
ใช่นะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ
อืม
เป็นการแข่งขันวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ ครบรอบ สี่สิบแปด ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
ครับผม
นะคะ บนหน้าจอนี้ก็จะมีเส้นทางนะคะ การวิ่งนะคะ ก็มีทั้งระยะ ห้าจุดสี่แปด กิโลเมตรใช่ไหมคะ และ สิบจุดสี่แปด กิโลเมตรนะคะอ่า
อืม
ก็เลือกเลยนะคะ ลงสมัครได้นะคะ ตั้งแต่บัดนี้ค่ะ
ครับ
เป็นต้นไปนะคะ
อ่าสิบสี่
จะ
มีนาคมนี้นะครับมาเจอกันได้นะครับที่
ค่ะ ค่ะ
มหาลัยของเราด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็รายละเอียดการแข่งขันเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็พร้อมกับรายละเอียด ลิงก์ที่จะสมัครนะคะ ให้ที่เพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ก็สามารถคลิกนะคะ เข้าไปสมัครได้ค่ะ นะคะ
ครับผม มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับของการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบนะครับ One Degree One Certificate นะครับก็โดยเฉพาะนะครับโปรแกรมวิชาสถาปัตยกรรมคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับนำโดยอาจารย์คงฤทธิ์เหลืองไตรรัตน์นะครับอาจารย์ประจำวิชาสถาปัตยกรรมคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบ One Degree One Certificate นะครับศึกษาการใช้โปรแกรม สาม ดี Max นะครับการสร้างสรรค์วัตถุเสมือนจริงนะครับและโปรแกรม AutoCAD การเขียนแบบขึ้นวัตถุสามมิติอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับซึ่งก็จัดไปแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับอาคาร สี่สิบเอ็ด ห้อง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และ สี่ หนึ่งสามสาม นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์รัฐวิสุทธิ์กล่อมจิตนะครับ แล้วก็อาจารย์เริงฤทธิ์เอี่ยมสะอาดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน ซี เอ็ม เอ ที เชียงใหม่ AutoCAD นะครับ เป็นวิทยากรอบรมครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับการอบรมครั้งนี้นะครับ เป็นการให้นักศึกษาได้รับความรู้และก็ความเข้าใจนะครับในเรื่องของคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบ เพื่อให้นักศึกษาได้ความรู้และความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้โปรแกรม สาม ดี Max นะฮะ โดยได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์นะครับจากวิทยากรเพื่อพัฒนาต่อยอดการเป็นนักสร้างสรรค์ผลงานออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในอนาคตด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่ได้รับความสนใจมากๆในยุคปัจจุบันนี้ในเรื่องของการออกแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นอ่าอีกอ่าเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการพัฒนานะคะ
อืม ครับ
พัฒนาทักษะให้นักศึกษาได้มีอ่าพื้นฐานทักษะความรู้ตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่อ่าหลายๆอย่างในในในที่เราเห็นในเรื่องของงานออกแบบนะคะ
อืม
ในยุคนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในรูปแบบของ สาม ดี นะคะ
ใช่แล้วครับ สามดี
ใน
นะครับ
ค่ะ
หรือว่าโปรแกรม AutoCAD เนี่ยเป็นโปรแกรมที่คือหลายๆหน่วยงานเขาใช้การออกแบบกันในยุคนี้
ใช่ ใช่นะคะ
อืม
เพราะว่าก็เป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับน้องๆนักศึกษาของเราด้วยนะคะและเรียกได้ว่าโอกาสแบบนี้หาได้ยากนะคะพี่ภูมิเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์หลากหลายในส่วนของงานออกแบบนะคะ
อืม
ที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการทดสอบนะครับ
ค่ะ
สอบปลายภาคนะครับ
ใช่
ยังไงนะครับทางเอ่อทีมงานนะครับ ซี CRRU On Air Live เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาทุกคนนะครับผมที่ช่วงนี้นะครับกำลังเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือ
ค่ะ เตรียมตัวอ่านหนังสือในการที่จะสอบปลายภาคใช่ไหมคะ
อืม ครับผม อย่างพี่หนิงเองพี่หนิงเองมีเทคนิคทริคอะไรไหมในการที่จะแบบเออแนะนำน้องนิดนึง
อ่าแนะนำน้อง
สอบยังไงให้แบบว่าโอเคอย่างเงี้ยให้ได้เกรด A
โอเคเหรอ แหมก็ก็เวลามาเรียนก็
อ่า
เก็บความรู้ในห้องเรียนให้เต็มที่แล้วกันเพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยที่จะอ่านหนังสือเท่าไหร่
เออพี่ชอบทำกิจกรรมพี่ทำกิจกรรม
นะคะ <laughs> นะคะ ใช่แต่ว่าเทคนิคการเรียนของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะอย่างบางคนก็เออใกล้สอบแล้วก็เอามาทบทวนอ่านนิดนึงเพื่อแบบให้มันมั่นใจนิดนึงว่าอุ๊ยโอเคถ้าออกแบบนี้ฉันตอบได้ตอบไม่ผิดนะเขียนไม่ผิดนะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม นะ อ่า อ่านะครับ
นะก็เป็นการทบทวนนะคะ
ทบทวน
อืม
อาจจะพาเพื่อนๆ ช่วงนี้ไงบางทีเราอาจจะมีการสอบวันเว้นวัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่แบบมีไม่มีการสอบ
ช่วงที่ มีเวลาอ่า
มีเวลาก็มานั่งเรียกว่าสุมหัวกัน <laughs> ทบทวน
ติวติวทบทวนนะคะแลกเปลี่ยนประสบการณ์คือมันก็มีข้อดีนะคะพี่บุ๋มกับกับการที่แบบว่าได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็มีการแลกเปลี่ยน
อ่าติว นะครับ เออ อืม ครับ
นะคะบางคนรู้เรื่องนี้บางคนเชี่ยวชาญเรื่องนี้บางคนถนัดเรื่องนี้ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเพราะว่าการเรียนจริงๆแล้วเราไม่ได้แข่งกับใครนะคะ
อืม อืม
เราแข่งกับตัวเราเอง
ถูกต้องแล้ว
นะคะ
นี่นี่คือถือว่าเป็นคำคมจากพี่หนิงเลยนะครับผม
นะคะ ใช่เราแข่งกับตัวเราเองเราบอกอุ๊ยคนนั้น
อ่า
สี่จุดศูนย์ คนนี้ สามจุดศูนย์ คนนั้น สองจุดศูนย์ ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
ช่วยกันนะคะอย่างน้อยๆเพื่อนได้เราได้ก็
เนาะ ครับ
เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยในการเรียนนะคะ
ครับผม ยังไงก็ให้น้องๆทำเต็มที่ก็แล้วกันนะครับผมผลมาจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะแข่งขันกับตัวเองดีกว่านะครับอ่ะช่วงนี้นะครับเราพักเบรกสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีข่าวคราวนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันต่อช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับผมคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในช่องทางนี้ CRRU On Air Live อย่าลืมอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นนะครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวสำคัญสำหรับน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของปลายภาคนะครับของภาคเรียนภาคเรียนที่สองแล้วนะครับตอนนี้ทางมหาลัยนะครับก็มีการกำหนดในการลงทะเบียนเรียนนะครับในภาคเรียนที่สามนะครับปีการศึกษา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับยังไงใครที่กำลังรับชมอยู่อย่าลืมนะครับแชร์ข่าวนี้ไปถึงเพื่อนๆพี่น้องๆลูกหลานด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับกำหนดการนะครับในการลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่สามสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับที่เรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็คือทางมหาลัยนะครับเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนนะครับตามแผนการเรียนแนะนำนะครับโดยนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ห้า และตกค้างนะครับลงลงทะเบียนวันที่ แปด มีนาคมนะครับนักศึกษาชั้นปีที่สามนะครับลงทะเบียนในวันที่ เก้า มีนาคมนักศึกษาชั้นปีที่สองนะครับสิบ มีนาคมแล้วก็นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับสิบเอ็ด มีนาคมและนักศึกษาทุกชั้นปีนะครับลงทะเบียนในวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับผมสำหรับนะครับการลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษาที่ตกค้างนะครับแล้วก็นักศึกษาปีที่สี่และห้านั้นลงทะเบียนในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับนักศึกษาชั้นปีที่สามนะครับวันที่ สิบสี่ มีนาคมชั้นปีที่สองนะครับสิบห้า มีนาคมแล้วก็น้องปีหนึ่งนะครับสิบหก มีนาคมและนักศึกษาทุกชั้นปีนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมสำหรับการลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองนะครับและสำหรับการขอเปิดนะฮะวิชาเรียนใหม่ให้ดำเนินการในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับและรวมไปถึงเรื่องของการยื่นคำร้องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยื่นคำร้องเพิ่มถอนรายวิชานะครับคำร้องขอลงทะเบียนเรียนสมทบนะครับคำร้องขอลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิตแล้วก็คำร้องขอลงทะเบียนเรียนกรณีตารางสอบตรงกันนะครับให้ทำเรื่องยื่นคำร้องในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับอันนี้สำหรับการลงทะเบียนต่างๆของนักศึกษาที่เรียนจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับของการเรียนนะคะในส่วนของนักศึกษาที่เรียนวันเสาร์และอาทิตย์นะคะก็เปิดภาคเรียนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะตอนนี้ค่ะก็สำหรับการลงทะเบียนนะคะตามแผนการเรียนของนักศึกษาที่เรียนวันเสาร์และอาทิตย์นะคะอยู่ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ด้วยตนเองค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และขอเปิดรายวิชาเรียนนะคะ ก็มีกำหนดระยะเวลาระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ ในส่วนของการยื่นคำร้องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำร้องขอเพิ่มถอนรายวิชา คำร้องขอลงทะเบียนเรียนสมทบ คำร้องขอลงทะเบียนเรียนเกินหน่วยกิต คำร้องขอลงทะเบียนเรียน กรณีตารางสอบตรงกันค่ะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึงวันที่ สี่ เมษายนนะคะ ฉะนั้นเองอยากจะกำชับน้องๆนิดนึงนะคะว่าให้ดูกำหนดการนะคะในส่วนของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งจะมีความแตกต่างกันในช่วงของเวลานะคะ
ครับ
ฉะนั้นเองก็อย่าให้พลาดในเรื่องของการลงทะเบียนตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ
ครับผม ยังไงใครที่สนใจนะครับ
ค่ะ
หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อไปได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด ด้วย ติดต่อในวันแล้วก็เวลาราชการนั่นเองนะครับ
ค่ะ
มาถึงข่าวของการทดสอบภาษานะครับ ภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ แรกเข้าแล้วก็ก่อนจบด้วยใครที่เอ่อยังไม่ได้สอบนะครับ แรกเข้านะครับ แล้วก็ก่อนจบนะฮะ สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับได้นะครับ ช่วงนี้เลยใช่ไหมครับพี่หนิง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ลงทะเบียนได้ระหว่างวันที่ห้า เอ่อ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าของทุกเดือนค่ะ
ครับ อืม
นะคะ ก็ตอนนี้ก็เปิดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว น้องๆสามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะ ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะทดสอบภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนใหม่นะคะ แรกเข้านะคะ หรือว่านักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษานะคะ
อืม
ก็เปิดลงทะเบียนให้ทุกเดือนค่ะ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า ของทุกๆเดือนนะคะ
ครับผม อ่า ใครที่ต้องการจะสอบนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยทั้งแรกเข้าแล้วก็ก่อนจบการศึกษานะครับ ติดต่อไปได้นะครับที่สถาบันภาษาและวัฒนธรรมนานาชาตินะครับ โทรศัพท์ก็ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับติดต่อได้ในวันแล้วก็เวลาราชการกันด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาถึงเรื่องของทุนกันบ้างพี่หนิงคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ยังมีทุนนะคะ มาแจ้งให้กับน้องๆนะคะ
ครับ
โดยโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่เข้าเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในหลักสูตรของวิทยาศาสตร์บัณฑิตค่ะ สาขาวิชาชีววิทยาจำนวน สิบ ทุนค่ะ ทุนละ สองพัน บาท โดยมอบให้เป็นทุนให้เปล่าเลยนะคะ ก็จะมอบให้กรณีที่เป็นนักศึกษารหัส หกสี่ นะคะ ก็มีจำนวนทั้งหมด สิบ ทุนค่ะ น้องๆท่านใดที่สนใจนะคะ ที่เรียนในเรื่องของ อ่า ในด้านโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์นะคะ สนใจจะรับทุนนะคะ ติดต่อได้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ประเสริฐวายกา โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะ
อืม
สำหรับน้องๆนะคะ ในเรื่องของทุนการศึกษาค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งทุนนะครับจากมูลนิธิเพื่อการศึกษาของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้เปิดรับสมัครนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับรหัสหกสี่และก็นักศึกษาชั้นปีที่สองรหัสหกสามนะครับที่เรียนในสาขาวิชาการตลาดนะครับแล้วก็มีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะคัดเลือกรับทุนต่อเนื่องนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับของมูลนิธิโดยเป็นทุนให้เปล่านั่นเองนะครับจะจะให้นะครับปีการศึกษาละ สามหมื่นหกพัน บาทด้วยการให้ต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาภายใน สี่ ปีจำนวน แปด ทุนนะครับนักศึกษาที่สนใจดาวน์โหลดนะครับแบบฟอร์มไปสมัครแล้วก็ส่งหลักฐานได้นะครับจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับยังคงมีเวลาอีกมากมายนะครับในการส่งเอกสารนั่นเองนะครับส่วนเอกสารในการแนบในการส่งมีอะไรบ้างครับพี่หนิง
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นหนังสือรับรองสถานะการเป็นนักศึกษานะคะ ที่ต้องใช้ประกอบการขอรับทุนนะคะ แล้วก็ใบแสดงผลการเรียนนะคะ หรือว่าใบ ทรานสคริปต์ นะคะ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ แนบไปด้วยนะคะ หนังสือรับรองสถานะการเป็นนักศึกษาน้องๆที่จะ สามารถติดต่อนะคะ ขอรับได้นะคะ ได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ ในส่วนของใบแสดงผลการเรียนก็คือใบ ทรานสคริปต์ นะคะ ก็ให้น้องๆเตรียมให้พร้อมด้วยนะคะ เอกสารก็มีอยู่สองรายการที่จะต้องใช้แนบใบสมัครเพื่อขอรับทุนนะคะ ทั้งนี้เองค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยค่ะ ในวันเวลาทำการค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เก้า เจ็ด สาม หก ศูนย์ ถึง สาม นะคะ หรือว่าเข้าดูรายละเอียดเว็บไซต์นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มาร์เก็ตติ้งไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ และ Facebook ค่ะ กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ซึ่งก็จะมีข้อมูลนะคะ ในส่วนของการขอรับทุนจากมูลนิธินะคะ ก็เป็นข่าวสารนะคะ ของกองพัฒนานักศึกษาก็จะขึ้นในส่วนของ Facebook ให้นะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้นได้ค่ะ
ครับผม ถูกต้องแล้วนะครับผมแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็เปิดสมัครนักศึกษาภาคปกตินะครับประเภทรับตรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์และตอนนี้ยังเปิดเสาร์อาทิตย์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะตอนนี้ก็เปิดรับสมัครเพิ่มนะคะสำหรับท่านใดที่พลาดรอบที่ผ่านมานะคะ
นะครับผม อืม ครับ
รอบนี้เราเปิดแล้วนะคะ รีบมาสมัครกันได้เลยนะคะ ก็มีการรับสมัครอยู่สองประเภทนะคะ มีการสอบคัดเลือกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคณะครุศาสตร์ค่ะ
ครับ
ก็มีทั้งหมด สิบ สาขาวิชานะคะ สมัครได้แล้วนะคะ ตั้งแต่บัดนี้ค่ะ จนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของรับสมัครประเภทรับตรงนะคะ ก็คือ อ่า ไม่ต้องสอบนะคะไม่ต้องมีคะแนน
อืม
แกด แพท ใดๆนะคะ ก็คือสมัครตรงสมัครได้เลยนะคะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งการรับสมัครตรงนั้นมีคณะไหนบ้างคะพี่บูม
ก็จะมีนะครับคณะมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการนะครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ สาขาวิชาการท่องเที่ยวนะฮะ คอมพิวเตอร์ นิติศาสตร์ บริหารธุรกิจบัญชี วิทย์สุขภาพสังคม แล้วก็การแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกด้วย
ใช่ค่ะก็สามารถคลิกลิงก์นะคะที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ
นี่
สมัครออนไลน์ได้เลยค่ะนะก็สะดวกรวดเร็วนะคะสำหรับการรับสมัครในช่วงนี้นะคะ
ครับ อืม ครับผม หรือจะสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับง่ายมากๆเลย
ค่ะสแกนคิวอาร์ Code ก็ได้นะคะ ก็รีบสมัครการตาม กันเข้ามาเลยนะคะหรือว่าบางท่านก็อยากจะมีข้อสอบถามสงสัยเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ค่ะนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลในเรื่องของการรับสมัครนักศึกษานะคะ
ถูกต้องแล้ว ครับผมตอนนี้ถึงแม้ว่าเวลาจะเหลือค่อนข้างหลายเดือนนะครับ
อืม
แต่ว่าก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับอา
ค่ะ อย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะว่าอย่างบางคณะเต็มแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อืม
เพราะว่าเรียกได้ว่ารอบนี้เป็นรอบที่แบบ
ครับ
นักศึกษาน้องๆนักเรียนให้ความสนใจมากเลยพี่บูมนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะเปิดภาคเรียนแล้วนะคะ
อืม ครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการนัก เอ่อ รับสมัครนักศึกษานะครับ ภาคปกติเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับ อย่าลืมใครที่สนใจสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สมัครทางออนไลน์ได้เลยนะครับผม
ค่ะ
เอาละครับ มาทิ้งท้ายกันวันนี้กับราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับ อีกหนึ่งช่องทางที่ให้กับคุณผู้ชมนะครับได้มีความสุขนะครับกับการ
ค่ะ ในการช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งนะครับ กับการรับประทานนะครับ
<laughs> ค่ะ
กับการเอ่อจับจ่ายซื้อของนะฮะในช่วงนี้นะครับ ที่เรียกได้ว่าเศรษฐกิจนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้นะครับ เศรษฐ- ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังคงเอ่อมีอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางนี้นะครับ ก็เป็นการเรียกว่าบรรเทานะครับ สำหรับเอ่อศิษย์เก่านะครับ แล้วก็ศิษย์ปัจจุบันของเรานะครับ
อืม
ที่
ค่ะ
ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผม กับช่องทางนี้นะฮะ ราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับ เปิดให้เป็นช่องทางให้กับศิษย์เก่า แล้วก็ศิษย์ปัจจุบันได้มาโปรโมทสินค้าและบริการต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในช่องทางนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่นะคะ
สินค้าก็มีหลากหลายเลยใช่ไหมครับพี่หนิง
หลากหลายประเภทเกือบทุกประเภทเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาหารนะคะ อาหารการกินค่ะ หมูแดดเดียวค่ะ หมูย่างรมควันนะคะ กินกับน้ำพริกข้าวสวยร้อนๆนะคะ
อืม ครับ
ก็ใหม่สดจากเตาทุกวันเลยนะคะ
อืม
ก็มีมาจำหน่ายให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นของคุณดารารัตน์นะคะ นักศึกษารหัสปีสี่เจ็ดของเรานี่เองนะคะ
ครับผม พี่แจงที่อยู่กองแผนเรานี่เอง
พี่แจง
<laughs> นะครับ
อ่าใช่นะคะ
อืม
ค่ะ ก็มีนะคะ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ หลายๆท่านนะคะ ชอบทานนะคะ โดยเฉพาะแบบก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ตุ๋นแบบนุ่มๆนะคะ
อืม นะครับ
ค่ะ ก็เป็นของน้องนักศึกษารหัส ห้าหกนะคะเอกภาษาจีนนะคะ
ห้าหก อ่า
ชยานิตนะ
โอ้โห
ก็
อิจฉาเด็กช่วง
อิจฉาเด็กช่วงนี้นะคะ
ยุคนี้ที่แบบว่าสามารถที่จะมีช่องทางนี้
<laughs> สามารถ ค่ะ
และเพิ่มรายได้ระหว่างเรียนอีกด้วย
ใช่นะคะ
นะครับ
ก็ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่ก็แวะอุดหนุนน้องได้นะคะ
อ่าหรือนี่จะเป็น
อ่า อันนี้ก็จะเป็น
กุ้ยช่าย
อ่า ใช่
นะครับแป้งสดสาคู
อ่า สาคูนะคะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
โอ้ อร่อยนะ ข้าวเกรียบปากหม้อของโปรดของพี่เลย <laughs> นะคะ
อื ม
ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่หลายๆคนชอบทานเป็นอาหารว่างนะคะ
ครับผม
ก็อันนี้จากน้องๆรหัส ห้าหนึ่งนี่เองนะคะ
ห้าหนึ่ง นะครับ
นะคะ โอ้ มี อ่า หลากหลายเมนูให้เลือกนะคะ ก็เป็นขนมไทยนะคะ
นี่ อืมนะอย่างนี้คือหลายๆคนก็ดูไลฟ์สดของคุณพิมรี่พาย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
มีตัวแทนค่ะมีสินค้านะคะมาจำหน่ายด้วยนะคะ
บางที อ่า
อันนี้ก็เป็น
ครับ
อ่า เกี่ยวกับ
พริกทอดนะครับตราแม่อีพิมนะฮะ
พริกทอดนะคะ อ่า
แล้วก็มีสินค้าหลากหลายเลยทีเดียวนะครับผมน้ำปลาร้าปรุงสุกนี่ก็มีนะครับ
น้ำพริกนะคะ
แล้วก็อ่านี่น้ำพริกนะครับน้ำพริกอีหยังวะ
เออ นะแปลก
<laughs> ชื่อค่อนข้างเก๋ทีเดียวนะฮะ
อีหยังวะเฮ้ยอีหยังวะ เฮ้ย ต้องลองชิมพี่บูมนะคะ
เออ นะครับผม
เห็นชื่อเขาแล้ว เฮ้ย อีหยังวะ เออน้ำพริกน่าจะอร่อยเออ
อืมเออน่าลองน่าลอง
ต้องลองค่ะ
นะครับผม
นะคะก็มีหลากหลายแพ็กเกจหลายๆรูปแบบของ อ่า สินค้านะคะที่จำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ก็เบเกอรี่นะคะหลายๆคนคอเค้กนะคะ
อืม เค้ก นะครับ อ่า
อืม
ก็ยังไงเชิญชวนนะครับนิสิตนักศึกษานะครับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับมาร่วมนะครับจำหน่ายนะฮะผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการต่างๆได้นะครับในช่องทางนี้เราเปิดให้กับศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันของมหาลัยด้วยนะครับทุกท่านเลย
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
ใครที่สนใจเข้ามานะครับกดนะครับ
เข้าร่วมกลุ่มค่ะ
ร่วมกลุ่มนะครับในกลุ่มนี้นะครับผมแล้วก็โพสต์โปรโมทสินค้าใช่ไหมครับพี่หนิง
ค่ะ ใช่ค่ะ นะ แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ชื่อเสียงเรียงนาม รหัสปีไหนนะคะ
อืม
เผื่อว่าเราจะได้รู้จักกันนะคะ
ครับ
แล้วก็สินค้าที่จะนำมาจำหน่ายเป็นสินค้าประเภทไหนอะไรยังไงบ้าง รายละเอียดของสินค้าค่ะ อืม
ครับผมอันนี้แค่ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ
ง่ายๆนี่เองค่ะ
คุณก็สามารถมีรายได้นะครับเข้ามาแบบไม่ต้องมีหน้าร้าน
ค่ะ
นะครับก็สามารถทำธุรกิจหรือว่าทำค้าขายกันได้ในช่วงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับเข้าไปอุดหนุนกันได้นะฮะที่ช่องทางนี้ราชภัฏเชียงราย Marketplace กันด้วยนะครับผม
ค่ะ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับพี่หนิงคุณผู้ชมวันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าข่าวสารมากมายนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงหน้านะครับกับรายการ
อ่า ค่ะ ใช่
CRRU ที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนิสิตนักศึกษานะครับที่ได้รับเกียรตินิยมเหรียญเงินใช่ไหมครับพี่หนิง
ค่ะ ค่ะ น้องชลดาวงจันทร์ค่ะ นักศึกษาจากโปรแกรมวิชานิติศาสตร์จากสำนักวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
ครับ อืม
น้องก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของประสบการณ์การเรียนการทำกิจกรรมรูปแบบการดำเนินชีวิตนะคะ ก็เป็นไอเดียใหม่ๆ มุมมองหลากหลายมุมมองสำหรับการเรียนที่ เอ่อ ที่นี่นะคะ
ครับ
ก็เชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมนะคะ รับฟังด้วยกันนะคะ
อื มนะฮะแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะครับก่อนรับประทานอาหารเที่ยงนะครับก็มาเฮฮาปาร์ตี้นะครับกับ
ค่ะ
สองคู่ซี้บัดดี้ทอล์กนะครับพี่หนุ่ยแล้วก็พี่เอ็มเช่นเคยนะครับ
เช่นเคยนะคะ ก็อย่างว่าละค่ะ มาพร้อมกับเสียงหัวเราะนะคะ ความสนุกสนานนะคะ ความสุขนะคะ พร้อมกับสาระดีๆ มาฝากให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงวันศุกร์นี้นะครับยังคงมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของมหาลัยนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยที่ช่องทางนี้
ค่ะ
CRRU On Air Live ด้วยนะครับวันนี้ผมบูมวิศรุตมุ่งคำภาครับ
หนิงกีรัตยาวงศารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
CRRU News คุยข่าวเด่น